สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC เสียนนท์พร้อมกับ FC ส.โรจน์ และ FC สาวน้อยทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับคืนที่ผ่านมา น้องก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่ <coughs> พื้นที่อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ค่ำคืนที่ผ่านมาก็โอเค พ่อพ่อแม่แม่ก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจ เช่นเคยสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา ช่วงนี้ก็อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับค่ำคืนนี้ก็เช่นเคยครับ อยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ คือจะทำการแสดงอยู่ที่สามแยกกกกระท้อน ตำบลนาฉ่ำ อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ สำหรับ FC พ่อพ่อแม่แม่ น้องอุ๋งอิ๋งและ FC สาวน้อยทุกคนทุกท่าน ก็เรียนเชิญนะครับ ค่ำคืนนี้อยู่ที่สามแยกกระท้อน ตำบลนาฉ่ำ อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ